สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ทีมชาติไทยพ่ายสรุป แปด ทีมสุดท้ายเข้ารอบฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ พร้อมโปรแกรมแข่ง ศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ หรือ FIFA Futsal World Cup สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบ ที่ประเทศอุซเบกิสถานเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ แปด ทีมผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าฟุตซอลทีมชาติไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไป พ่ายฝรั่งเศสด้วยสกอร์ สองประตูต่อ ห้า ยุติเส้นทางศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย ขณะที่แชมป์โลกหนึ่งสมัยฟ้าขาวอาร์เจนตินาไม่พลาดเช่นกัน เอาชนะหมากรุกโครเอเชียไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ลิ่วแปดทีมไปพบกับคาซัคสถาน สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งขันฟุตซอลโลกได้ถึง สี่ ครั้งติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบเอ็ด และครั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยผลคู่อื่นๆของฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้ บราซิลชนะคอสตาริกา ห้าประตูต่อศูนย์ เนเธอร์แลนด์แพ้ยูเครน หนึ่งประตูต่อสาม สเปนแพ้เวเนซุเอลา หนึ่งประตูต่อสอง ปารากวัยเสมออัฟกานิสถาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ปารากวัยชนะต่อเวลา สามประตูต่อหนึ่ง อิหร่านแพ้โมร็อกโก สามประตูต่อสี่ โปรตุเกสแพ้คาซัคสถาน หนึ่งประตูต่อสอง ไทยแพ้ฝรั่งเศส สองประตูต่อห้า อาร์เจนตินาชนะโครเอเชีย สองประตูต่อศูนย์ สำหรับฟุตซอล สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บราซิลพบโมร็อกโก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยูเครนพบเวเนซุเอลา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝรั่งเศสพบปารากวัย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อาร์เจนตินาพบคาซัคสถาน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
ลูกซ้อมครับ สุภวุฒินี่จุดโทษที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับนิดหนึ่งแล้วซัดโอ้โห
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ